อีกหนึ่งคดีที่หลายคนให้ความสนใจแล้วก็ติดตามนะครับกับกรณีรถหรูไปเสียหลักแล้วก็ชนกับรถอเนกประสงค์แล้วก็มีรถของเจ้าหน้าที่อปพร.ได้รับความเสียหายไปด้วยมีผู้บาดเจ็บถึง8คนนะครับล่าสุดทางตำรวจเนี่ยตั้งข้อหากับคนขับว่าขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะครับส่วนผลของการตรวจเลือดก็คาดว่าน่าจะทราบผลภายในวันนี้แล้วครับ จากเดิมก่อนหน้านี้คาดว่าน่าจะทราบผลสักประมาณ
1 กุมภาพันธ์
1 กุมภาพันธ์ 3 สัปดาห์นับจากนี้แต่ผลตอนนี้น่าจะเร็วขึ้นแล้วนะครับ
อืม
ตอนนี้ทางผู้เสียหายที่ประสบอุบัติเหตุที่ถูกรถหรูชนบนทางด่วนรวมทั้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงพื้นที่เขตบางรักที่ได้รับบาดเจ็บอีก2คนก็เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นก็คือประมาณ8มกราคมช่วงเที่ยงคืนนะครับก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจทางหลวงทางด่วน1เพื่อนัดไกล่เกลี่ยชดใช้ค่าเสียหายกับคู่กรณีโดยได้มอบหมายให้ทนายความมาเจรจาแทน หนึ่งในผู้บาดเจ็บได้เปิดเผยถึงการไกล่เกลี่ยเบื้องต้นว่าทนายความของคู่กรณีสอบถามถึงค่าเสียหายทั้งรถยนต์แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดแต่ว่าขณะนี้ยังไม่ได้ระบุวันที่จะชดใช้ได้เนื่องจากยังมีผู้บาดเจ็บอีก2คนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลครับ ทางผู้เสียหายเองยอมรับว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าทุกคนที่อยู่ในรถ6คนได้รับบาดเจ็บรวมทั้งมีเด็ก4ขวบนั่งอยู่ด้วยจึงกังวลต่อสภาพจิตใจของเด็กนะครับหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยคู่กรณีก็ไม่ได้เข้ามาพูดคุยหรือว่าแสดงความรับผิดชอบและจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ติดต่อมาเพื่อแสดงความขอโทษทั้งที่เป็นผู้ก่อเหตุครับ
คือหลักๆก็จะมีอยู่2อย่างก็คืออย่างแรกคือทำไมคุณไม่มาแสดงความจำนงรับผิดชอบ ต่อให้คุณไม่มาแสดงตัวว่าคุณจะชดใช้รับผิดชอบโดยการให้คำขอโทษ มาถามถ่ายสภาพจิตใจน้องเป็นยังไง คุณแม่คนในรถหรือผู้เสียหายเจ้าของรถเนี่ยโอเคไหมเขาไม่มีค่ะสองที่หนูติดใจคือ ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริง ๆ คุณทำไมไม่กล้าที่จะเป่าแอลกอฮอล์คะณตอนนั้น คุณเลี่ยงที่จะใช้วิธีอื่นเพื่ออะไรคะเพราะถ้าคนเรามีความรับผิดชอบ ต่อให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง ถ้าอยากจะรับผิดชอบ ควรจะต้องแสดงความจำนงในการเป่าแอลกอฮอล์ตั้งแต่แรกค่ะ
ข้อมูลนี้สอดคล้องกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงพื้นที่เขตบางรักที่บาดเจ็บจากการถูกชนนะครับก็เรียกร้องให้คู่กรณีออกมารับผิดชอบแล้วก็ยังไม่ได้รับการติดต่อหรือว่าแสดงความรับผิดชอบแต่อย่างใดเลยเบื้องต้นทนายความมีการแจ้งว่าเดี๋ยวจะชดใช้ค่าเสียหายด้วยการซื้อรถคันใหม่ให้ซึ่งอยากจะให้เร่งรัดในการดำเนินการเพราะรถต้องใช้บริการสังคมเป็นประจำทุกวัน ขณะที่ทนายความฝ่ายคู่กรณีได้เป็นตัวแทนเจรจาไกล่เกลี่ยได้เลี่ยงในการที่จะตอบคำถามถึงประเด็นการชดใช้ค่าเสียหายนะครับ ทีนี้มาดูประเด็นที่หลายคนสงสัยแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ครับอุบัติเหตุในครั้งนี้เนี่ยทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บ8คนออกจากโรงพยาบาลแล้ว5คนและรักษาตัวอยู่3คน เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากับคนขับไป1ข้อหาครับคือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ ส่วนกรณีที่มีการตรวจวัดแอลกอฮอล์ก็ยืนยันว่าผู้ก่อเหตุยินยอมตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แต่อ้างว่าบาดเจ็บจากแรงกระแทกที่หน้าอกทำให้ไม่สามารถเป่าเครื่องวัดได้พนักงานสอบสวนจึงส่งไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลตำรวจครับ
แล้วพนักงานสอบสวนก็พิจารณาเห็นว่า เคสนี้ครับเป็นเคสที่ น่าต้องมีความเสียหายที่ค่อนข้างมาก มีผู้ที่บาดเจ็บหลายคน เพราะฉะนั้น การตรวจวัดจากเลือด การยืนยันผลจากแพทย์เนี่ยน่าจะเป็นส่วนที่จะยืนยันได้ชัดเจน ในกรณีที่ ผู้ต้องหาอาจจะเป็นข้อต่อสู้อะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าการดำเนินการนั้นเราดำเนินการ โดยเคร่งครัดแล้วก็ เป็นการด้วยความโปร่งใสเพื่อที่จะให้ผลการตรวจนี้สามารถยืนยันในชั้นศาลได้อย่างชัดเจน
คือถ้าไปดูแนวทางการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ในเลือดของกรมควบคุมโรคมีการกำหนดให้คดีอุบัติเหตุการจราจรที่มีคู่กรณีหรือเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตหรือว่าทรัพย์สินเสียหายผู้ขับขี่จะต้องถูกตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ครับซึ่งถ้าตรวจทางลมหายใจไม่ได้ก็ต้องไปตรวจเลือดครับโดยการตรวจเลือดจริงๆก็มีแนวทางในการปฏิบัติคือต้องส่งตัวไปตรวจภายใน4ชั่วโมงเพราะว่าไม่เช่นนั้นอย่างเช่นถ้าเกิน6ชั่วโมงไปเนี่ยปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดจะลดลงครับซึ่งบางเคสเนี่ยอาจจะไม่เกินที่กฎหมายกำหนดได้นะครับซึ่งในกรณีนี้ตำรวจบอกว่าผู้ก่อเหตุไปรับการตรวจภายใน5ชั่วโมงครับ ซึ่งการตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดแพทย์จะต้องขอความยินยอมจากผู้ป่วยด้วยนะครับหรือว่าถ้าผู้ป่วยไม่รู้สึกตัวก็ต้องขอความยินยอมจากทางด้านญาติครับแต่หากผู้ป่วยไม่ยินยอมอันนี้แพทย์ก็ไม่สามารถที่จะเจาะเลือดได้แต่ว่าสิ่งที่ทำได้ก็คือบันทึกข้อมูลในเวชระเบียนครับว่าผู้ป่วยได้ทราบข้อกฎหมายแล้วแต่ยังปฏิเสธการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ในเลือดแทนนะครับ ซึ่งถ้าไปดูการแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายเรื่องพรบการจราจรทางบกฉบับที่10ปี 2557 เขาให้มีการสันนิษฐานนะครับว่าผู้ขับขี่ที่ปฏิเสธการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์โดยไม่มีเหตุอันสมควรให้ถือว่าเมาสุราขณะขับขี่นะครับซึ่งอย่างที่คุณเฉลิมสารบอกไปเดี๋ยวผลตรวจแอลกอฮอล์ในร่างกายจะเกินหรือไม่เกินเนี่ยวันนี้คาดว่าจะรู้ผลนะครับซึ่งก็เร็วกว่าข่าวทีแรกนะที่ออก
ครับ
ค่ะ
มาต้องรอกันวันที่1เลยนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะฮะว่าจะมีผลตรวจแอลกอฮอล์ออกมาหรือไม่นะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ คือฟังคุณวีริศเล่าแบบนี้เนี่ยก็ทำให้เห็นเลยว่าจริงๆ กฎหมายเปิดช่องให้เจ้าหน้าที่ใช้ดุลพินิจได้ระดับหนึ่งแบบมีข้อจำกัด ก็คือเหมือนกับว่าถ้าดูแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถจะเป่าได้ อาจจะด้วยหมดแรง ไม่มีแรงจะเป่าแล้วเมาหนักมากหรือว่าหมดสติไปนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกวิธีการตรวจเลือดได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เหมือนกับว่าเป็นการมี การเปิดช่องให้ใช้ดุลพินิจแบบจำกัดเหมือนกันนะคะแปลว่าถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์อะไรที่มันไม่เหมาะสมดูจะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับทางจำเลยซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะก็อาจจะมีความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบได้นะคะ
ครับ ครับเมื่อวานนี้คำถามหนึ่งที่นักข่าวถามตำรวจก็คือการตรวจแอลกอฮอล์ด้วยการเป่ากับการไปเจาะเลือดเนี่ยระยะเวลากับผลที่ออกมามันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
อืม
ค่ะ
ตำรวจยืนยันบอกว่าถ้าตรวจเลือดบางครั้งเนี่ยแอลกอฮอล์จะมากกว่าการเป่าเสียด้วยซ้ำนะครับคือ
ครับ อ่า
อืม
ปกติการที่ร่างกายจะสามารถกำจัดแอลกอฮอล์ออกไปจากเลือดได้มันจะต้องใช้ระยะเวลาที่มากกว่าดังนั้นถ้าตรวจเลือดแล้วมีการเก็บตัวอย่างแล้วผลของแอลกอฮอล์นั้นก็น่าจะยังอยู่ในเลือดนั้นอยู่นะครับไม่ได้ลดลงมากขนาดนั้นนะครับอันนี้คือที่ตำรวจเนี่ยยืนยันออกมาแล้วก็บอกกับทางผู้สื่อข่าววันนี้เดี๋ยวน่าจะทราบผลก็ชวนคุณผู้ชมติดตามประเด็นในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ